กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมชนินทร์ รุ่งธนเกียรติครับบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมขอมีส่วนร่วมครับในการอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทยฉบับที่พ.ศ.เพื่อเป็นการปรับปรุงพรบฉบับนี้ครับที่ไม่ได้ปรับปรุงมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2494 ให้มีความทันสมัยมากขึ้นและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และเป็นอีกกลไกสำคัญครับในการดึงดูดการลงทุนใหม่ ลดต้นทุนการขนส่งและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยผ่านการส่งเสริมการพัฒนาที่ดินของการท่าเรือให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศ สาระสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องแก้ไขครับคือการไม่เปิดให้การท่าเรือนำที่ดินของตนไปพัฒนาเป็นธุรกิจอื่นได้มากนักและไม่เป็นการให้มีการลงทุนในรูปแบบใหม่ๆจึงทำให้ประเทศเสียโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจ จากที่ดินของการท่าเรือไปไม่น้อยครับท่านประธานต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับที่ผลักดันการแก้ไขพรบฉบับนี้เพื่อส่งเสริมให้การท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ หากดูตัวอย่างในหลายประเทศครับท่านประธานจะเห็นว่าพื้นที่รอบท่าเรือในเมืองใหญ่ๆหลายๆเมืองเช่นท่าเรือที่ฮ่องกงญี่ปุ่นดูไบหรือแม้แต่โคลัมโบซิตี้ครับ จะไม่ได้เป็นแค่ท่าเรือแต่เป็นเมืองที่มีความพร้อมสำหรับการประกอบธุรกิจการอยู่อาศัยหรือสามารถช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ เช่นเดียวกันครับพื้นที่ท่าเรือของการท่าเรือแห่งประเทศไทยมีอยู่จำนวน5แห่งหลักๆครับคือท่าเรือกรุงเทพที่คลองเตยท่าเรือแหลมฉบังที่จังหวัดชลบุรีท่าเรือระนองท่าเรือเชียงของและท่าเรือเชียงแสนที่จังหวัดเชียงราย ยกตัวอย่างครับท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือแหลมฉบังเองก็เป็นท่าเรือที่ตั้งอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพสูงมากครับและมีขนาดพื้นที่กว้างขวางสามารถนำท่าเรือทั้งสองมาพัฒนาได้มากขึ้นก็จะเสริมการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมประเทศหรือ GDP ได้เพิ่มการจ้างงานครับรวมถึงการสร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วย ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับที่ดินของการท่าเรือ ในพื้นที่คลองเตยมีพื้นที่ประมาณ 2,350 ไร่คิดเป็นมูลค่ากว่าแสนล้านบาทครับท่านประธานมีความสะดวกสบายในการสัญจรเพราะอยู่ใจกลางเมืองเชื่อมต่อกับทางด่วนรถไฟฟ้าและการขนส่งหรือการเดินทางทางน้ำพื้นที่ดังกล่าวปัจจุบันถูกใช้อย่างไม่เต็มศักยภาพครับถูกปล่อยให้ขาดการพัฒนาและขาดการส่งเสริมการลงทุน รัฐบาลในอดีตครับเคยมีแนวคิดว่าจะพัฒนาพื้นที่นี้เป็น Smart City Port ซึ่งเป็นโครงการในแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่จะพัฒนาที่ดินของการท่าเรือครับใน 3 องค์ประกอบหลัก คือ 1 คือเป็นด้านการท่าเรือและคลังสินค้าให้ใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมากขึ้น เป็น smart port ครับ 2 คือด้านพาณิชยกรรม ให้พื้นที่แห่งนี้เป็นสำนักงานศูนย์การค้าและศูนย์ประชุม และสุดท้ายครับคือด้านที่อยู่อาศัยที่พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนคลองเตยและพื้นที่โดยรอบ แต่ในอดีตยังทำไม่ได้ครับ เพราะติดเงื่อนไขเรื่องข้อกฎหมายและการลงทุน ซึ่งหากเรามีการปลดล็อกนี้ในพรบฉบับนี้ ก็จะทำให้การลงทุนเหล่านี้สามารถเป็นจริงขึ้นได้ครับ และอาจปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นประโยชน์ต่อภาพรวมเศรษฐกิจมากขึ้นอีกด้วย ยกตัวอย่างครับ เราสามารถนำที่ดินบางส่วนของการท่าเรือนี้ มาทำเป็น cruise terminal หรือเป็น hub ของท่าเรือสำราญ พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะรองรับการท่องเที่ยวเพิ่มเติมมากขึ้นครับ ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง และส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยา ตามแนวคิดของรัฐบาลปัจจุบัน รายเรียงให้เห็นภาพชัดเพิ่มเติมอีกสักนิดครับท่านประธาน การปรับปรุงพรบฉบับนี้จะเพิ่มความคล่องตัวในการลงทุน และเปิดกว้างในรูปแบบการพัฒนาที่ดินของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ให้การท่าเรือครับสามารถตั้งบริษัทลูกมาดำเนินธุรกิจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องได้ สามารถนำที่ดินที่มีศักยภาพสูงเหล่านี้ มาพัฒนาเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือการใช้ที่ดินประเภทอื่น ๆ ที่ตอบโจทย์กับบริบท และสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับจะส่งเสริมการพัฒนาที่ดินของการท่าเรือ โดยลดการพึ่งพาของงบประมาณรัฐ และยังสร้างรายได้ใหม่ให้กับการท่าเรือเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งการลงทุนเหล่านี้หรือรายได้ใหม่เหล่านี้ครับ เมื่อได้มีการลงทุนก็จะเสริมโอกาสใหม่ ๆ ให้กับประเทศไทย หรือร่วมทุนกับเอกชนต่างๆ ในการพัฒนาพื้นที่เหล่านี้ ยกระดับเทคโนโลยีการขนส่ง และนำรายได้อื่นที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมา มาชดเชย เพื่อลดต้นทุนการขนส่งในภาพรวมของประเทศได้ สุดท้ายก็จะส่งเสริมการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ด้านการขนส่งของประเทศไทยในที่สุดครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ครับท่านประธานผมจึงสนับสนุนพรบฉบับนี้ และอยากเน้นย้ำให้เห็นครับว่าการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้ จะเป็นนกลไกสำคัญของการเดินหน้าสู่การเป็น Logistic Hub ตามนโยบายของรัฐบาล ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของการขนส่งคน ขนส่งของของภูมิภาคนี้ และส่งเสริมให้เกิดการลงทุนใหม่ๆ ในประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจครับ และเสริมขีดความสามารถทางการแข่งขันให้ประเทศไทยให้ได้โดยเร็ว ขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณมากครับ ต่อไป 3 ท่านนะครับ ท่านวีรพัฒน์คันทะ ท่านชัชวาลอภิรักษ์มั่นคง และต่อด้วยท่านลินทิพรวลินวัชรโรจน์ครับ เชิญท่านวีรพัฒน์คันทะ